สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชม วันนี้อากาศเช้าๆที่อำเภอบรบือนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เอาลงในช่องของลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชม ส่วนคลิป ที่เถาสะครานนะครับ เราก็จะเอาลงในช่องโจฮักนะสารคาม เรามาพูดกันก่อนว่าวันนี้ที่อากาศอำเภอบรบือเนี่ยตอนตี 5ก็จะประมาณ 18-19 องศาขณะนี้นะครับ ที่บ้านโจนี่ก็โมงกว่านะครับ ก็นะครับเด็กกำลังไปโรงเรียน ก็อุณหภูมิอยู่ที่ 21 องศานะครับ เย็นสบายสบายท่านผู้ชม เป็นอะไรที่นะครับ อย่าเพิ่งเหยียดคนอีสานนะท่านผู้ชม ผมคนมหาสารคามนะครับ ไปอยู่ปทุมธานีถ้าแบบ เป็นคนปทุมอยู่ประมาณ 20 กว่าปีนะครับ และก็ มาเป็นคนมหาสารคามในตั้งแต่เกิดนะครับ แล้วก็ส่วนไปทำงานนะครับ ที่มหาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิตนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่นั่นก็เกือบ 30 ปี ท่านผู้ชมกลับมาอยู่บ้านเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยโดนเหยียดนะ เพราะว่าผมเป็นคนปทุมมาอยู่ที่นี่นะครับ มาอยู่ที่มหาสารคามอยู่ตายตัวแล้วท่านผู้ชม วันนี้กับอากาศที่สบายสบายนะครับ เดี๋ยวนะครับอีก 2 ปีลูกแอปเปิลออกลูกเมื่อไหร่นะครับแอปเปิลนะครับลูกแอปเปิลโจก็ปลูกไว้ วันนี้เราก็จะมาพูดกันว่าสมุนไพรที่เราจะมาแนะนำกันในสวนนะครับ มีมากมายวันนี้ ถ่ายแบบสบายๆความสวยงามนะครับ กับอุณหภูมิที่ 21 องศาเซลเซียสนะครับ ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ อย่าเพิ่งเหยียดนะครับ ท่านผู้ชมเราก็จะมาดูเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้นะครับ อาจจะรกสักนิดหนึ่งสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยกินกับลาบกับก้อยกับน้ำพริกนะครับ เป็นสมุนไพรทางภาคเหนือนะครับเนี่ย เขาเรียกว่าสันพร้าหอมนะครับ ว่าในสวนโจมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็รกรกนะท่านผู้ชม ปล่อยมันไว้นะครับ ส่วนนั่นก็คือนะครับต้นครูนะครับ ท่านผู้ชมอันนี้ต้นครู วันนี้พาเดินดูสวนดีกว่านะครับ อันนี้ต้นครูนะครับในการขับปัสสาวะนะครับ ในการขับปัสสาวะ แถวที่ บรบือนะครับบขสบรบือนี่จะเยอะมากท่านผู้ชม เยอะมากนะครับ ส่วน สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่านะครับพญาล้างไตท่านผู้ชม หรือนะครับทางภาษา อินเดียเขาเรียกว่าสูนดูนะครับสูนดูหรือพญาล้างไตที่เขา บอกว่าล้างไตได้ดีไม่ใช่นะครับ เป็นสมุนไพรในการขับปัสสาวะนะครับผม มันไม่ได้ล้างไตนะครับ ชนิดเดียวนี้ไม่สามารถที่จะมาล้างไตได้นะครับ ต้องมีตัวสมุนไพรประกอบด้วย อันนี้เป็นการแนะนำกันนะท่านผู้ชม อันนี้ใบเขาก็สูงขึ้นไปแล้วก็ปล่อยให้สูงไปนะครับ อันนี้นะครับพญาล้างไตที่เขาเรียกกันหรือสูนดูนะครับ เอาท่านผู้ชม สมุนไพรก็มีหลากหลายนะครับ ในนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รางจืดนะครับโอ้ราชาแห่งการถอนพิษเลยท่านผู้ชมวันนี้รางจืดใบนะครับรางจืดเถาเราก็จะมาพูดกันนะครับในการที่หลายๆคนไปฉีดวัคซีนมานะครับแล้วก็จะเป็นจะตายนะครับต้มรางจืดกินติดต่อกัน5วันนะท่านผู้ชมอ่ะไม่พูดมากแล้วครับ สมุนไพรชนิดนี้อีกชนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้ย่านางแดงนะครับย่านางแดงนี่ก็ในการขับ สารพิษถอนพิษ โอ้ทุกชนิดได้เช่นกันพอๆกับนะครับรางจืดนะท่านผู้ชมอันนี้นะครับแก้เกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารของเรานะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเนี่ยกรดไหลย้อนได้สบายนะท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปที่นู่นดีกว่านะครับผม ไปที่นู่นดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไร มีมากมายวันนี้อธิบายไม่หมดท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นผักอ่อมแซบนะครับหรือเขาเรียกว่าบุษบาริมทาง บุษวาฮาวายใบด่างนะท่านผู้ชมหน้าหนาวแล้ว นางเขาออกดอกนี่สวยมากแล้วก็ใบนี่ลายพร้อยเชียวนะครับก็คือเดี๋ยวนี้คนก็บ้าฮิตนะครับฮิตใบด่างกันอ้าวอันนี้อ่อมแซบใบด่างหรือบุษบาริมทางใบด่างนะครับฮาวายใบด่าง ก็จะมีดอกที่สวยงามนะครับ มีมากมายท่านผู้ชม นู่นนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาดูสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ได้ลงคลิปไปแล้ว สมุนไพรชนิดนี้นะครับอยู่ในตำรับยา5รากนะท่านผู้ชม และกำลังออกดอกนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าไม้เท้าใหญ่ม่อมท่านผู้ชม นู่นนะครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นู่นไม้เท้าใหญ่ม่อมนะครับ นู่นเลยนะครับผม เอาละนะครับ อันนั้นอยู่ที่สูงนะครับเพราะเป็นต้นสูงไม้เท้าใหญ่ม่อมนะท่านผู้ชมในการแก้พิษ กระทุ้งพิษไข้นะครับแล้วก็แก้พิษไข้ทุกชนิด นะครับ ใช้รากของสมุนไพร ไม้เท้าใหญ่ม่อมในการที่จะมานะครับ ตำให้ละเอียดตำรากนะตำให้ละเอียดแล้วผสมกับน้ำแล้วก็กรองกับน้ำดื่มหรือแม้แต่เหล้านะครับตำให้ละเอียดเอารากสดๆตำให้ละเอียดแล้วก็มาผสมกับ เหล้านะครับแล้วก็กรองน้ำเหล้าดื่มทานเขาเรียกว่านะครับ มีเหล้าเป็นยาท่านผู้ชม เอาละนะครับเราก็จะไปดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สมุนไพรโกจุลาลัมพาท่านผู้ชมที่หลายๆคนถามหานะครับเป็นที่ฮือฮามากมายในการ ฆ่าเชื้อไวรัสนะครับ ฆ่าเชื้อไวรัสโอ้ยไม่พูดมากท่านผู้ชมเดี๋ยวโดนแบนนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับผม เราก็จะมาดูมุมนี้นะครับมุมนี้มุมนี้มุมนี้นะครับ นี่นะครับโกจุลาลัมพาท่านผู้ชม มีมากมายนะครับ โกฐจุฬาลัมพานี้เราก็จะเอาใบนะครับทำการตากแดดหรือไม่ตากแดดก็ได้ท่านผู้ชม แล้วก็ให้แห้งโดยวิธีธรรมชาตินะครับ หน้าหนาวนี่เขาจะแห้งธรรมชาติ แล้วเราก็จะเอามาต้มดื่มนะครับทำเป็นซองชาชงดื่มนะครับผม เราก็จะเอาขนาดประมาณสัก2 กรัมหรือถึง3 กรัมนะครับ ในการต้มดื่ม ถอนพิษไข้นะครับ ได้อย่างดีเลยถอนพิษไข้หวัดเนี่ยเป็นไข้นะครับ ไข้จับสั่นไข้ป่าก็ได้นะท่านผู้ชมไข้มาลาเรียได้หมดนะครับ ก็จะมี นี่นะครับผมดอกเขานะครับ โอเคนะครับ เราก็จะไปดูทางฝั่งนี้นะครับ สมุนไพร สัมมงานะท่านผู้ชมสัมมงาในการแก้เริมนะครับ ถ้าหากท่านใดที่เป็น ไวรัสเกี่ยวกับเริมนะครับ ไม่ใช่งูสวัสด์นะท่านผู้ชม อันนี้แก้เริมนะครับ เริมนี้ก็จะอยู่ตามนะครับ อวัยวะต่างๆ ท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นริมฝีปากนะครับ ตรงอวัยวะเพศนะครับ อยู่ในที่ลับนะครับ เราก็จะใช้ใบเนี่ยขยำขยำนะครับ แล้วก็ผสมกับเหล้าก็ได้ หรือไม่ผสมกับเหล้าก็ได้นะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ผสมกับน้ำสะอาด แล้วก็มาทาบริเวณที่เป็นโรคเริมนะครับ ก็จะหายไปนะครับ นี่แหละนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรสัมมงานะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางโน้นนะครับ ท่านผู้ชม เป็นป่ารกเลยนะครับ ทางด้านโน้นอาจมีดอกสีม่วงๆเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับ วันนี้ ลุงโจสมุนไพรพาเดินนะครับ พาเดิน อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพร ท่านผู้ชมทราบไหมว่าใบเนี่ยเวลาเราเคี้ยวนะครับ หรือแม้แต่ คนที่เจ็บคอนะครับ เป็นไวรัสลงคอนะครับ เราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ เขาเรียกว่าสมุนไพรที่มีชื่อเสียงโด่งดังในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับมะเร็งนะท่านผู้ชม เขาก็จะใช้ ไอเนี้ยนะครับ ในการที่จะมาบำบัดนะครับ เขาเข้ากับตัวยาต่างๆ มากมาย นี่แหละนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ เราก็หลายหลายคนทราบไหมโจนึกไม่ออกแล้วนะครับ คือหลายหลายอย่างเลยจนนึกไม่ออก อันนี้เป็นไม้ที่เป็นเงินล้านได้นะท่านผู้ชม ไม่บอกชื่อแล้วนะครับ ถ้าคนที่ติดตามโจฮักนะสารคามก็จะทราบนะท่านผู้ชม เอาละเราไปดูทางด้านโน้นดีกว่า อ๋ออันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพร หินฟ้าแลบนะท่านผู้ชมต้นชาหินฟ้าแลบ มีมากมาย นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมนู่น นี่นะครับ สมุนไพรชนิดนี้เขาเรียกว่าเถากระเทียมนะครับ กระเทียมเถานะท่านผู้ชมไม่ใช่เถากระเทียม กระเทียมเถานะครับ ก็จะมีดอกที่สวยงามท่านผู้ชม ดอกที่สวยงามมาก ใบเขาเนี่ยเวลาจะเอาไปนะครับทำเป็นสมุนไพรเนี่ย เราก็จะเอาใบนะครับ ไปทำการตากแดดให้แห้งแล้วไปคั่วนะครับ แล้วก็มาต้มดื่มแก้อาการปวดตามข้อปวดตามกล้ามเนื้อได้นะครับ เถากระเทียมซึ่งมีกลิ่นกระเทียมที่แรงนะครับ นู่นท่านผู้ชม ขยายซะหน่อย สวยมากนะครับ คืออากาศหน้าหนาวเนี่ยบ้านโจเนี่ยจะออกดีมากนะครับ สวยเขาจะต้อนรับหน้าหนาวได้ดีนะครับ พืชหน้าหนาวนี่ก็จะออกดอกเลยอ้าว นะครับ เราก็จะมาดูสมุนไพรอื่นๆ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็คงอันนี้ก็เป็นป่าช้าเหงานะครับ ป่าช้าเหงาในการที่เราช่วยลดน้ำตาลลดความดัน แต่ก็ต้อง รู้จักวิธีการกินการใช้ให้ปลอดภัยนะท่านผู้ชม สมุนไพรทุกตัวนะครับ เราก็จะเอามาบอกกัน อันนี้อะไรเนี่ยชะเอมเถานะท่านผู้ชมชะเอมเถา โอ้นะครับ อันนี้ก็เป็นชะเอมเถา อันนี้เป็นผลของชะเอมเถานะครับ เราก็ได้ดูกันแล้วนะท่านผู้ชมว่าเถาของชะเอมเถาเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นใบของชะเอมเถานะครับ ใบของชะเอมเถาท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นใบ เขาเอาไปทำอย่างไรนะครับ ใบนี้ก็คือช่วยลดน้ำตาลนะครับ ลดความดันในเลือดนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีนะครับ ก็ต้องไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ สมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ อันนี้หินฟ้าแลบนะครับ ก็ผสมกันได้ในการต้มดื่มนะครับ แม้แต่ผักเชียงดานะท่านผู้ชม โอเคนะครับสำหรับ ที่วันนี้พาทัวร์นะครับตลอน เราไปดูฝั่งนี้แล้วกันนะครับ แดดจ้า อันนี้ก็จะเป็นโกฐจุฬาลัมพานะครับ อันนี้ดอกเขานะครับดอกแก่แล้วท่านผู้ชม ดอกแก่แล้ว อันนี้โกฐจุฬาลัมพานะครับ ที่เป็นที่ฮือฮากันนั่นแหละท่านผู้ชม โน่นยาวไปถึงโน่นนะครับ มันรกอ่ะท่านผู้ชมมันขึ้นไปเลยนะครับ มีมากมาย แต่สมุนไพรที่ผมจะต้องพาท่านผู้ชมนะครับ ไปทำความรู้จักกันกับอีกสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สมุนไพรชนิดนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้รดน้ำนะท่านผู้ชม อันนี้ไม่ได้รดน้ำ นี่ อันนี้ก็เรียกว่าสังกรณีนะครับ ก็จะกินใบนะครับ กินใบหรือเอาทั้งต้นเนี่ยในการดองเหล้านะครับ เพื่อเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังบำรุงร่างกายฟิตเปรี้ยนะครับ ฟิตเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ย อันนี้ก็โดน อันนี้กำลังเริ่มแก่นะท่านผู้ชมเริ่มแก่เนี่ยเขาก็จะมีฝักอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีเมล็ดนะครับ แล้วเวลามันเมล็ดมันร่วงมันก็จะเกิดนะครับ มากมายนะครับ แต่บางทีโจก็ไม่ได้มาดูแลนะครับผม เราก็จะเห็นนะครับ ในช่วงหน้าหนาวนี่เขาจะออกดอกอย่างนี้แหละท่านผู้ชม หรือเขาก็ออกดอกเร็วนะ ออกดอกตลอดเลย ออกดอกก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนหน้าหนาว หน้าฝนก็ออกนะครับ สมุนไพรชนิดนี้ เป็นสมุนไพรที่ชื่อว่ากวางหีแฉะหรือกวางตูดแฉะนะครับ หรือภาษาที่เรียกสุภาพหน่อยนะครับ ทางพฤกษศาสตร์นี่เขาก็เรียกว่าสังกรณีนะครับผม สมุนไพรบำรุงร่างกายฟิตเปรี้ยนะครับ สังกรณีนะครับ ผมกวางหีแฉะ ท่านผู้ชมเราก็เซิร์ฟกันนะครับ จริงๆแล้วมันมีสมุนไพรที่อยู่ในสวนน่ะมากมายหลายชนิดนะครับ น่าจะเป็นประมาณเกือบ100ชนิดท่านผู้ชม หรือร้อยก็ไม่รู้นะครับ ตายไปก็มีนะครับ ส่วนสมุนไพรชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่านะครับใช้ ชุมเห็ดเทศนะท่านผู้ชม เราก็จะใช้ใบในการที่จะมาต้มดื่มนะครับ เป็นสมุนไพรแก้อาการของน้ำเหลือง น้ำเหลืองไม่ดีเลือดไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นสมุนไพรในการขับถ่ายด้วยท่านผู้ชม ชุมเห็ดเทศ แต่เราก็ได้ชมในสวนแล้วนะครับ วันนี้ตลอนพาทัวร์ในสวนนะครับ ว่า มีสมุนไพรอะไรบ้างนะครับ เยอะแยะเลยท่านผู้ชม โดยที่นะครับบางชื่อนี้จำชื่อไม่ได้ บางทีมันนึกไม่ออกไงเวลาจัดรายการบางทีมันก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัยนะท่านผู้ชม บางอันก็นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเราก็ได้ดูนะครับ ผมก็จะตัดออกไปนะครับ เดี๋ยวจะตัดออกไปชำท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็น ทางยุโรปเขาก็ปลูกกันเยอะเหมือนกันนะครับ ทางไทยก็มาปลูกกันเยอะ เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่า เบอร์รี่นะครับตระกูลอยู่ในตระกูลเบอร์รี่ท่านผู้ชม อันนี้เหมือนกันอุ้ยนึกชื่อไม่ออกนะครับแบบเยอะมากสมองตื้อนะครับ นี่แหละครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็ได้มาพูดมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับอากาศหนาวๆวันนี้นะครับ 18 ถึง 21 องศาเซลเซียสที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามนะครับผม กลิ้งกลิ้ง